พี่ทหารเจอทุ่นระเบิดครับ
ต้องให้ผู้มีความรู้เขา
ทุ่นระเบิด ทุ่นระเบิด รถถังครับ โอ้
นี่แหละพี่
โห ทำไมน่ากลัวเนี่ย ตาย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 
นี่ขนาดขับรถถังยังขาด
มีเยอะเลยวะพี่
สลับพันตายเนี่ย
สองก้อนเลยครับ
อู้
TNT นะครับเนี่ย
อู้
ที่น้ำเนี่ย
ตัด
TNT
สะพานได้นะ TNT สองก้อน
อู้
ต้นไม้แค่นี้นี่กี่ปี ระเบิดทีนึงขาดสบายเลย
อันนี้พูดแล้ว
อู้
เอาระเบิดไปให้ใคร
เดี๋ยวพอยังวะ เดี๋ยวขออีก10 เมตรมาแป๊บเดียว
ครับ
ป๋าเอาเดินมาแค่ร่องตามที่ผมเปิดเลยนะ
ครับครับ
ผมจะตามพักไม่ลงไปใส่นู่น
ไปต่อไม่ได้ครับเจอระเบิดครับพี่น้อง อู้ สวยเลย เดี๋ยวให้พี่ทหารเขากู้นะ ต้องระวัง
กูจะเปิดผมจะมีแต่ชุดโคออกเลยนะ เปิดป่าเลย
<laughs>
เดินผ่านไปผ่านมาเห็นไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันนะอย่าเข้าไปใกล้มันนะ
เห็นไหม อ๋อ ฮะ เดินผ่านไปผ่านมา
พี่เบนส่งให้หน่อยครับ
คุณศึกเอาน้ำมาส่งหน่อยคุณศึกดีน้ำ
เดี๋ยวจัดให้สักหน่อยเย็น
ผมจะจอแค่นี้ป๋าว่ามันจะต้องเดินมาเนี่ยมันมีอยู่แค่เวิร์กเนี่ย
รายงาน
ไม่ต้องนะ
เอานี้ออก
ครับครับ
ขึ้นใหญ่
มันไม่ใช่รุ่นใหม่เป็นรุ่นเก่า
ขึ้นเก่า
แต่มันก็ยังทำงานนะดิ
งานเข้าแล้วครับเจอทุ่นระเบิด เจ้าฟ้าใส ทำงานเสี่ยงไทยเอ้ย โอ้ หลักตัวนี้รวมหมดเลย รวม ถ่ายไม่ได้นะครับ เจาะจงไม่ได้เราก็ ถ่ายให้รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงครับ อยู่ในป่าชายแดน ว้ายพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ที่อยู่ในป่านะครับ กับพี่ๆทหารนะครับ เจอทุ่นระเบิดครับพี่น้อง น่ากลัวเลย ถอยก่อนไหม <laughs> น่ากลัวครับ
ถ้าเป็นห้วยอย่างนี้นะมันจะวางขวาง
ยังไปไม่ได้ครับ
ใช่วางขวางนี่เลยเนี่ย
ติ ดระเบิด
ยาวเลยเนี่ย
ยังไปต่อไม่ได้ครับ เดี๋ยว ดับเครื่องเล่นกับ นั่งเล่นกับพี่ทหารก่อน
ไม่แน่ครับจะใช้ไมโคร
โอ้ย
อยากกลับก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยว พักก่อนนะเราพี่เนาะ
ครับ
ใจกัน
ว่าอันตราย
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มถ้ามันแตกมันไม่คุ้ม
ครับ
กลัวมีระเบิดอันอื่นด้วย
อืม
กลัวมีระเบิดรถถังอีก
ไอ้ยิงระเบิดไอ้ตัวที่มันปั้นได้ใช่ไหม
บอกว่านี่ TNT ไหม
TNT เลย
ใช่ฟันได้นั่น C4
มีเชื้อ
แต่แก๊ปมันยังไงทำงานแน่นอน 100% เลยแก๊ปมันหินเก่าอย่างนี้นี่ ทำงานได้สบาย เอาดีๆเด้อพี่ ตึงตามมาบอกคุ้มเลย มั่นใจอยู่ดอก ลูก RPG เพื่อนนั่นก็เขี่ยเล่นเซ้ยอยู่ ไปเจอลูก RPG เราแกเขี่ยเล่นเลยแก
ครับ อืม
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขา
เนื้อเปิด
เอ บีม ให้เว้นตรวจแล้วก็สับไปสับเป็นร่อง ตรวจไปเจ๊โอ้ยเราว่ามันวางฝางเดี๋ยวนี้
แมงอันนี้เยอะมากเลยดู
ฝางน้ำเนี่ย
นี่
เต็มไม้เต็มมือ
ก็คือไปหน้าติดแค่ละพี่เวน คือไปด้านหน้าเรื่อยแค่นั้นนะ
ไหนตีวงกว้างก่อนดิ ใจเย็น
หมอมันแค่นั้นเนาะ
โอ้มัน